สวัสดีครับวันนี้จะมารีวิวการตั้งค่าสวิตช์การโจมตีปกติแม่นยำนะครับ เดี๋ยวเรากดเปิดแบบนี้นะครับ แล้วมันทำยังไงได้บ้างใช่ไหมเพื่อนๆดูตรงปุ่มโจมตีธรรมดานะ ปกติมันลากออกไม่ได้ครับ แล้วพอลากออกมาได้คืออะไร เราสามารถ stack กับ target ได้นะครับ ยิงยิงนี่ ผมเอามารีวิวกับตัวที่ Fennik ปกติมันจะเคลียร์ creep ค่อนข้างมั่วนะครับ หรือไม่เราก็ต้องกดโจมตีธรรมดาเพื่อให้เลือดตัวหนึ่งน้อยแล้วก็ปาระเบิดเข้าไปเพื่อเคลียร์ creep อันนี้ไม่ต้องแล้วนะครับ กด target เลยแล้วก็กดโจมตีปกตินะครับ กดปุ่มใหญ่นะ ห้ามกดปุ่มเล็กเด็ดขาดนะครับ ไม่งั้น target เราจะหลุด ประมาณนี้ครับสำหรับรีวิว ก็จะเป็นตัวนี้เลย ที่คิดว่าแบบปกติผมจะตี creep หรือว่ามันจะปาระเบิดค่อนข้างมั่วเว้ย ตอนเนี้ยอย่างเช่น อันนี้ ตีนี่ครับ ตัวใหญ่ มันจะไม่ตีตัวที่เลือด low นะครับ ค่อนข้างที่จะดี1 2 3ตายปะวะ โอ้ไม่อ้าวกูตาย กูตาย อย่ามาซ่าแถวนี้มาแล้วว่า พิมพ์ช้าใช่ไหมที่มาถิ่นพี่น้องพูดเดินมาตั้งนานแล้ว เอาว่าเกมนี้ เน้นๆก่อนแล้วกัน ผมไม่รีวิวแล้ว เดี๋ยวค่อยไปรีวิว เกมหน้านะครับ เกมนี้ขอแบบลิกเตอร์เน้นๆ ตัวมันเป็นแท้งไง ไปดีกว่า เอาแล้วเล่นเฉย เล่นเฉยแล้วเสีย flicker ไปขออนุญาต สไลด์เพื่อเปิดโปะ ชิบหายมันไม่กลับ มาดิ มาดิ อย่ามาซ่าแถวนี้ เอาดิ กูเข้าถิ่นนะเอาดิ กูเข้าถิ่นนะเอาดิ กูเข้าถิ่น กูเข้าถิ่น กลัวสุดด้วยตายซะ กูเข้าถิ่นสวยเพื่อน ผมบอกเลยว่าเกมนี้เกียร์คีย์บอร์ดต้องมา เฮ้ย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 โอ้โหคีย์เพลินๆ เอาดิเอาดิเอาดิ เดี๋ยวคาถิ่นเดี๋ยวคาถิ่น เดี๋ยวเอาคาถิ่นว่ะ โลมิ่งโลมิ่งลมใจ สไลด์กูจะอ้าว แม่งเอ้ย กูโดนคาถิ่น ต้องรีบฟาร์มอ่ะโอ้ ออกมาได้แป๊บเดียว เดี๋ยวเอาแม็กเหมือนกัน วางระเบิดตรงนี้เลยแล้วสู้สู้นั่นแหละ ผมฟาร์มได้แป๊บเดียว ยังเดินไม่ถึงได้ creep เลย เราย้ายไปดูตรงนี้ครับ วิกเตอร์เข้ามาเช็คพุ่มแต่ว่าเลือดค่อนข้างที่เยอะเป็น อีริน ulti เรียบร้อยครับ มันต้องมีว่ะ แล้วรวบสองโอ้โหตายคาบ้าน แบบนี้ต้องเอาซะหน่อย แต่ลิกเตอร์มันไม่ได้ตายคาบ้านนะสิ แต่ไม่เป็นไรครับ เมื่อเขาเปิดมาก่อนแล้ว ตายคา บ้าน คาทิน ออกล่างเดียวคลิปนี้ <laughs> ไม่ทงไม่ทำเลนอะไรทั้งนั้นอ่ะสวยเดี๋ยวไม่ถึงเลยโอ้โหเพื่อนด้านหลังไม่ถึงเลย งั้นป้อมแล้วกันโอ้โห วิหิวมีคนหิวพี่ก็มาอีก2วิธีทำเป็นแบบว่าอ้าวโอดจะกด execute สินะ <laughs> กดดันน่ะ เอา ไม่ปาระเบิดพวกก็ เดี๋ยวค่อยรีวิวเกมหน้านะครับเกมนี้เอาเป็น ไฮไลท์แบบ สนุกสนุกขำๆก็หน่อยแล้วลองแว็บสองแว็บซ้าย โดนรวบสอง คุ้ม <laughs> เกมนี้น่าจะเป็นเกียร์คีย์บอร์ดนะครับ คุ้ม คุณนึกว่า ซื้อ1แถม3แถม3แม่ง มันจะพิมพ์ยังไงให้เร็ววะ ลุย ผมเพิ่งมาถึงอะขออนุญาตลุยบ้างขออนุญาตลุยนะครับ ขออนุญาตลุยไอ้ที่ไม่ชอบลุงผมอีหน้าครับเอดิเตอร์ โอ้เชิดไปแล้วครับ ฮะ ใช่พี่ผมตายได้ไงครับพี่ ไหวปะวะ ชนะยังไหวปะล่ะ แครี่3นะเว้ย มาไม่โยนละแน่เขาบอกว่ามาไม่โยนละอะไรนะเอลสูยังไม่เอาจริงเว้ยนี่เอาว่า ทีมก็แม็กเกนโอ้ เหลือทางนึงเพื่อน2 3 4ไม่สนใจอะป้อมอย่างเดียว สนใจอะ ต้องทรมานป้อมไปก่อน1 2 3 4 5แล้วก็ถอยเอาไหมล่ะ 2-1 เหมือนเดิมอะ เพื่อนอยู่ข้างหลังเลยกูแทงให้หน้าที่ fighter มันต้องเป็นผมหน้าที่ fighter เป็นผมได้2ไหวอะได้2หลบมาด้วยโอ๊บ สไลด์ออกมาขวาแล้ว flicker โอ้ ไฟนี้โดนว่ะ เอ็กคาลิเบอร์ เอ็กคาลิเบอร์ มันต้องมาแล้ว หัวแยก อย่าเงียบอย่าเม้ม อย่าเงียบอย่าเม้มเอา เจอศัตรู เราจะล้วง fighter ก่อนเราจะล้วง fighter ก่อน เราจะล้วง fighter ก่อน น้องชาย หุ้ย สไลด์มาโดน สวยสวยขออนุญาตยืนนอกวงมั่งนอกสไลด์คืนสไลด์คืน เฮ้ยมันถึงจังวะน้อง เป็นไปตาม <laughs> เป็นไปตามพี่แอนโอเคเกมนี้ก็เอาแบบหอมปากหอมคอนะครับผม ปกติไม่พิมพ์เยอะขนาดนี้ขอบ้างนะครับเดี๋ยวไปเจอเกมหน้ารีวิวดีๆนะครับเกมนี้เอาแบบขำๆมาฮาเลยโจ๊กๆเลยนะครับ มาปกติผมจะไม่พิมพ์แบบว่าด่าไม่พิมพ์อะไรใครก่อนนะครับยกเว้น มันเปิดมาก่อนนะครับ ถ้าใครหลงมาดูช่องผมแล้วว่า เชี่ยนี่แม่ง toxic จังวะไม่ใช่นะครับ ผมโดนเปิด <laughs> ก็เลยต้องเอากันหน่อย ให้กดโจมตีธรรมดานะครับในเมื่อเพื่อนๆเปิดแล้วการตั้งค่านี้ แต่ว่าฮีโร่มันก็ต้องซัดกันหน่อยว่ะต้องซัดกันหน่อยว่ะอ้าวแล้วสองแล้วด้วยรอเล่น skill หนึ่งระเบิดทีหนึ่ง กดในคลิปไปแล้ว เอาว่าเจอลิกเตอร์อีกแล้ว บางทีมันค่อนข้างมั่วนะครับก็อันนี้ ทำให้ดีขึ้นเลยนะครับเราจะเคลียร์ creep ได้ ง่ายขึ้นสำหรับ Fennik ถ้าเพื่อนๆปกติเล่นในเลน carry ใช่ไหม เอามาเล่นในเลน offlane ก็อย่าไปหาทำนะครับ เล่นได้บางเกมอะแค่บางเกมเฉยๆนะครับ เอาแบบที่ rank ไม่สูงมากด้วยนะครับได้แบบถ้า rank ไม่สูงมากก็หาเกมเล่นได้ ปกติถ้าแบบ ปลามั่วนะมันจะตีมั่วนะครับอย่างเช่นปึ๊บอ่ะ แม่ที่อย่างนี้เนี่ยไม่เคลียร์มั่วโอ้โห อย่างวะ อุตส่าห์ไม่กด target แล้วปาไปเลย 1 2 3รู้สึกจะไม่สู้เอา retaliate ไม่ทัน นี่เป็นการ1 2สไลด์ retaliate อันแน่ครั้งนี้ทัน สามารถ กันได้นะสำหรับ skill 2ของ character เรายิงไป 3-4 ทีอะไรเงี้ยระเบิดมันจะไม่ทำงานนะครับ เปลี่ยนเป็นเยอะ เคลียร์ไปเลยขี้เกียจละ เลือดน้อยๆตั้ง HP ต่ำสุดไว้นะครับที่เหลือก็ค่อนข้างที่จะเคลียร์ง่ายเลย เกมนี้ขึ้นเป็น broken เลย ไอ้จี1 2ค่อยๆ3 4แล้วระเบิดเราไม่ยิงสุดคราวนี้เราไม่ยิงสุดค่อยๆเล่นไปค่อยๆมีเชิงค่อยๆมีเชิงค่อยๆมีเชิง ป๋า ulti เพื่อ skill 2ลด cooldown เดี๋ยวตายอยู่ดีครับปุ้มโกโก้คัน ไม่ได้ใช้กับ creep อย่างเดียวนะเพื่อนๆสามารถใช้กับฮีโร่ใน fight ใหญ่ก็ได้นะครับบางทีมันไปตีแบบมั่วๆใช่ไหม น่าจะรู้สึกกันบางทีเอ๊ะแม่งไม่มั่ววะเรา mark target ไว้ก่อนก็ได้นะครับ โอเคค่อยๆเคลียร์ไปยิงไปยังไงสิ งัดหนึ่ง สวนมาสองอ้าวสวนเมื่อกี้เราได้ป้อมได้ป้อมยัง ดำยังดำ ก็นี่เป็น fighter carry เนี่ย assassin ก็สวนมาแล้ว fighter มันก็ อ้าว ปา skill มั่ว <laughs> แล้วกับการปา skill นะครับมันไม่ได้วะเรามา target แล้วนะ ผมก็ลองดู ไม่ได้นะครับ ไอ้ยิงโจมตีปกติอย่างที่เขาบอกเลย เป็นความแม่นยำปกติที่เขาเอามาตอบสนองใน patch นี้นะครับ ค่อนข้างดี กูโดนอีกแล้ว ปวดแม่งเลยด้วยกัน 1 2 3
You have been defeated.
บทไม่ทำลากอย่างเดียว ปาลิกเตอร์1
Enemy has been defeated.
ค่อนข้างดีครับ ผมก็เป็นคนที่ชอบเล่นเฟนิกซ์อยู่เหมือนกัน และ patch นี้เขาเก่งด้วย ยังไงก็ต้องได้เล่นนะครับ
An enemy has been defeated.
ลองดูครับ อันนี้ก็เป็นความรู้ใหม่เหมือนกัน สำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าสบายครับ สบายสบาย ลองเล่นดู
Has destroyed a tower. You have defeated an enemy.
กลับไปเคลียร์คลิปเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวผมก็จะสไลด์ไปเลย ช่างมัน ขี้เกียจละ ฟ้าบ นี่มันป่ามั่วจริงนะเว้ยผมก็ลองดู ถ้าเรา mark เมื่อกี้ผม mark รถไปเลยใช่ไหม skill ถ้ากดไปเลยอ่ะมันปามั่วนะครับ ยังไงเราก็ต้องเล็ง ขอได้ไหมที่จริงเราในให้ป่านะครับ แต่ขอแล้วกัน
Has been defeated. Onslaught.
แต่ยังไม่ได้มี fight ใหญ่อะไรมากมายนะครับ ตอนนี้ก็ ปั้มๆเปิดๆไปก่อนนะครับมั่วๆไป ยิงๆอ่ะหมา target เงี้ยมันจะระเบิดแบบสองข้างๆข้างๆตัวนะครับ ระเบิดมันจะเคลียร์ creep ง่ายกว่าที่ปกติ เอาอะไรครับเนี่ย ซ้ายก็มี
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
แล้วสไลด์ครั้งหน้าไม่โดนนี่สวนเลยนะครับเนี่ย สไลด์หรือเปล่าอ้าวสไลด์ไปแล้วสวนนะครับสอง ย้ายไปที่ด้านล่างดีกว่าครับ
I've got a need for speed.
บุ้มอุ้ยข้างๆบึ้มมูราดมาจะสาบเฉย โอ้ยยังไงสิยังไงสิยิงธรรมดาไปก่อนยิงธรรมดาไปก่อนเหลือเมมระเบิดทารอนมา โอ้ไม่น่าสไลด์รีบสไลด์เลยมาโอ้ขอโทษเลย อ้าว ยังตายระเบิด พวกเคลียร์ creep ง่ายว่ะ ฟืบ ฟืบเคลียร์ creep ตุ้ม ดีนะ มีปรับมาให้ดีขึ้นเลยนะครับ ผมก็รู้มาได้ 3-4 วันแล้วแล้วก็เพิ่งมาทำคลิปนี่แหละ <laughs> เอาเลยดีกว่าว่ะ fighter carry fighter carry fighter carry ใส่อย่างเดียว skill 2เรามีไว้ใส่ ไม่ได้มีไว้หนี เคลียร์ creep กลางครับ ขึ้นจะ2เลน
Skill ultimate ยังไม่พร้อม
แต่จริงใน fight ก็ถ้าไม่มีเวลา mark มันก็ได้เหมือนกัน มันก็ยิงตัวแบบ HP ต่ำอยู่แล้วที่เราปรับไว้นะครับ โอ้ ปาระเบิด เลจิ้นว่ะ
An enemy has been defeated.
ยิงไม่พักเลย
An ally has been defeated.
โจ๊กเกอร์ เอาเลยดีกว่า รอเล่น <laughs> โอเค ได้ป้อมครับ
Your team has destroyed a tower.
โจ๊กดีกว่าเม้มผม โจ๊กมากคราวนี้มาร์คโจ๊กมาร์คโจ๊กโจ๊กโจ๊กตู้โจ๊กตู้
Onslaught.
จู่โต๊กโจ๊กตู้มาไปละ
An enemy has been defeated. Double kill.
<laughs> จบเกมไปเลย เอาคนก่อนดีกว่ามา ผมบาซ่าน1 2 3ลาก่อยพี่ชาย
Ultimate.
มอร์นิ่งตามาสวน โอเคครับประมาณนี้ครับสำหรับการตั้งค่าใหม่ที่เพิ่มมาใน patch นี้นะครับบางคนอาจจะรู้แล้วหรือว่าบางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับผมคิดว่ามารีวิวกับ Fennik ค่อนข้างที่จะโอเคเลยปกติมันจะเคลียร์ creep ค่อนข้างที่จะมั่วนะครับผมเกมแรกก็เอาเป็นฮาไปเกม2ก็เอาไปเดินเกมเดินทุยเดินเกมตามปกตินะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตขอตัวไปก่อนสวัสดีครับผม